โอ๊ยผู้ใดล่ะโทรมา อิหยังอะแม่ โทรมาหยังแต่เช้าแท้ รู้อยู่บ่มื้อนี้มันวันหยุด หนูอยากนอนให้เต็มอิ่มหนูอยากพัก เฮ็ดงานมาก็เมื่อยพอแรงล่ะ บ่รู้สิโทรมาปลุกเฮ็ดหยังดอก
แม่คิดฮอด
คิดฮอดอิหยังล่ะแม่ หนูแม่นเด็กน้อยแล้วได มีอิหยังอยู่บ่ หนูสินอน เมื่อย อันนี้ก็จักสิโทรมาเฮ็ดหยัง
คันซั้นลูกก็นอนสา
ไอ้แทมหัวหน้าเอิ้นประชุมด่วนเด้อ
อืมอืมอืมเออเบสเบิ่งงานให้เอื้อยแหน่หม้องนี้นี่เอื้อยว่างงามบ่นี่
ผมว่าเอาตัวนี้มาใส่แทน น่าจะดีกว่าผมว่า
อ่ะเดี๋ยวลองเลื่อนเบิ่งเนาะ
แม่น
นี่เนาะ
อืม คันซั้นเอื้อยก็รีบตามมาเด้อเดี๋ยวหัวหน้าเพิ่นสิท่านี่เอกสารประชุม
ฮัลโหลแม่ มีหยังอีกล่ะนี่ หนูกำลังเฮ็ดงานอยู่ โทรมาคือบ่เบิ่งเวลาเวลาเนี่ย
แม่ขอโทษ
แม่ก็เฮ็ดปานว่าหนูเป็นเด็กน้อย โทรหาอยู่หั่นล่ะ หนูใหญ่แล้วเด้แม่ โทรมาสิเอาเงินอีกบ่ เดี๋ยวตอนแลงๆหนูสิไปโอนให้ แค่นี้แหละเดี๋ยวหนูสิไปประชุมอยู่
ยามใดลูกสิกลับบ้านมาหาแม่ล่ะลูก
รถใหม่ อันนี้ที่ เอาไปร้านแล้วแต่ต่ออ้าว เฮ้ยแทมรับสายแหน่ ยังคือบ่รับสายเทื่อเย็นนี่เสียบรรยากาศกินเหล้าเบิด
ผู้เฒ่านี่สิโทรมาเฮ็ดหยังดอกเสียเวลา มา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 
เอาโซน
เบิดเด้อเบิดเด้อ มามามาเบิดเบิดเบิดอ้าว
อ่าเบิดเบิดบ่ได้ คือข้าง
เฮ้ยกูบ่ไหวแล้วเฮ้ยรู้เรื่องแล้วเด้อ ขอตัวละ โอ้ยเนี่ย
เอาไปโชคดี
เออดูดิ เอ้าแม่ มาได้จั่งใดนี่คือบ่โทรบอกก่อน
ลูกแม่ก็ยังน่ารักคือตอนเป็นเด็กน้อยคือเก่าอยู่น้อ
ลูกบ่ได้ถามเรื่องนั้น ลูกอยากรู้ว่าไผมาส่งแม่ แม่มาจั่งใดนี่ ไผมาส่ง คือโทรมาหลายสายแท้สามสิบกว่าสายพู้นน่ะ อิหยัง ฮัลโหลแม่ โทรมาหยังตั้งว่าสามสิบสายพู้น
โทรไปหลายสายคือบ่รับ
เอ้า แล้วงบบ่
ฟังน้าดีดีเด้อ เป็นหยังล่ะเจ้
อู้วิ่งไว้แต่ละมื้อ ตื่นขึ้นมาเราก็วิ่ง
กินยาแล้วบ่
ว่าง กินไปแล้ว ว่างแล้วบ่
ว่างอยู่แล้วเพิ่งไปเกี่ยวหญ้ามา
โทรไปหาหมอแหน่
เอื้อยอาการเป็นจั่งใดแหน่นี่
โอ้ย จักเป็นหยังดอก ลางมื้อก็วิ่ง ลางมื้อก็ปวดหัว เป็นเกี่ยวแต่กับหัวนี่ พาเราไปหาหมอแหน่ เดี๋ยวเราสิโทรหาลูกเราดอก ขอเงินมันมันไปเติมน้ำมัน เป็นจั่งใดน้อคุณหมอ ผลตรวจยายเป็นจั่งใด
ผลตรวจออกมาแล้วนะคะคุณยาย ทำใจดีๆนะคะ หมอตรวจเจอก้อนมะเร็งที่สมองคุณยายค่ะ มันเป็นระยะสุดท้าย คุณยายควรเผื่อใจไว้บ้างนะคะ มีอะไรที่คุณยายอยากจะทำ หรือว่าทำแล้วมีความสุขก็รีบๆทำไปเลยนะคะ
ยายสิอยู่ได้บ่โดนแม่นบ่คุณหมอ
ฟ้าวลงมาเบิ่งแม่ตั่วตอนนี้เลย
แม่ หนูมาแล้วเด้อแม่ มื้อนี้หนูเฮ็ดกับข้าวที่แม่มักมาให้แม่นำ มากินนำกันเด้อแม่ ถ้าสามารถย้อนเวลาไปได้ อยากให้แม่โทรหาซุมื้อ อยากได้ยินเสียงแม่คอยให้กำลังใจตอนรู้สึกเมื่อย อยากได้ยินเสียงแม่จ่มแต่ว่าแฝงไปด้วยความห่วงใย
แม่คิดฮอด
อยากพาแม่ไปในที่ที่แม่อยากไป หนูกำลังเฮ็ดงานอยู่ โทรมาคือบ่เบิ่งเวล่ำเวลาแหน่
แม่ขอโทษ
อยากพาแม่พาไปกินอาหารแซ่บแซ่บ
ยามใดลูกสิกลับบ้านมาหาแม่ล่ะลูก
อยากนอนกอดแม่บอกรักแม่ซุมื้อ แต่กว่าจะคิดได้ก็บ่มีโอกาสนั้นแล้ว